4 3 2อ่ะเป็นไงคะสี่หนุ่มกับเรื่องนี้เราสี่คนมาแจมอะไรยังไงบ้าง
ครับผมอ๋อ
เมื่อกี้เราโดนพี่ผู้ใหญ่บอกว่าอย่าเพิ่งบอกนะ
ไม่ เออ
แล้วเราอยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
มาเป็นเพื่อนน้องวันนี้
ครับใช่
เดี๋ยวมัน
ใช
ครับ
่
แต่วันนี้มาเป็นเพื่อนน้อง เพราะว่าไหนๆก็แบบเราเป็นรุ่นพี่เราด้วยครั้งแรกนะครับ
ใช
แล้วก็ฟอร์ดไม่เป็นน้องคนสุดท้องแล้วครับทุกคน
่
ใช่ครับผมมีน้องแล้วครับ
น้องเนี่ยใช่
และพี่พีท
ก็ไม่ได้เป็นคนที่อายุเยอะที่สุดแล้วครับ
ไม่จริง
เรียกว่ามีเพื่อนครับ <laughs> ใช่ครับแต่วันนี้ก็คือบรรยากาศอบอุ่นมากเลยครับทำให้นึกถึงปีที่แล้วที่พวกเราสี่
<laughs>
ใช
คนแบบบวงสรวงกั่นเนาะ
ใช่
อืม
เออวันนั้นเราก็แบบยืนอยู่ตรงนี้เหมือนกันแล้วแบบนึกย้อนกลับไปแบบครับผมดีใจมาก
ครับ
แต่ว่าปีนี้แตกต่างก็คือมีพี่ๆแฟนคลับมาเจอพวกเราเยอะขึ้นแล้วก็มีพี่ๆสื่อ่แบบมาหาพวกเราเยอะขึ้นนะครับ
ใช
ใช่
ดีใจมากเลยครับขอบคุณนะครับ
ใจมากเลย
มีการรับน้องยังไงบ้างหรือยังคะ
รับน้องรับน้องอ้อ
รับน้อง
อันนี้น่าจะเป็น
เอาจริงเราเจอกันแต่งานบุญ
ใช่เราเจอแต่งานบุญ
เจอแต่งานบุญ พอ
เลยแกล้งไม่ได้
ล่าสุดก็เจอก็คือทำบุญออฟฟิศ
ใช
ใช่ทำบุญออฟ่ฟิศ
ครับ
ใช่
ครับผม
ผม
แล้วก็มาวันนี้เลยครับยังไม่มีโอกาสได้รับน้องนะครับ
แต่วันนี้ใช่
ใช่
แบบว่างานเราเยอะมากครับ แต่จะหาเวลาครับ
รับน้องครับ
ใช่
ก็มีคุยกันบ้างนิดๆหน่อยๆครับ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ผมเดี๋ยวก็คงต้องใช้เวลา
อ่ะในฐานะรุ่นพี่เคมีน้องๆที่เราดูเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ที่มีน้องๆใช่ไหมครับผมก็เฮ้ยน่ารักนะผมอะ
ใช่
น่ารัก
เหมือนแบบว่าวันที่ไปทำบุญวันก่อนนะผมแอบเห็นแบบเขาก็มีความแบบน่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ความเข้ากันอ่ะความเข้ากันแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วเออมันมี
มันจะมีแบบ
energy บางอย่าง
เพราะว่าเอาจริงๆพวกเราทั้งสี่คนอ่ะก็เห็นน้องๆตั้งแต่วันที่แบบวัน
จริง
วันที่
ใช่วันที่
cast แล้ว
cast ใช
แคส
อะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าต้องแบบออกมา
่ ออกมาดีมากแน่ๆ
น่ารักแน่ๆใช่
ก็เห็นถึงความพัฒนาของเขาเพราะว่าเราอ่ะจำได้ว่าวันที่
ใช่ครับ
cast เราก็ดูทุกคนอยู่
อืม
ว่าวันเนี้ยถึงจะผ่านไม่นานแต่ทุกคนอะพัฒนาขึ้นเยอะมากจากวันนั้นอะไรเงี้ยก็ คนเก่งฝากน้องด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากน้องๆด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้น้องๆครับ
แล้ววันที่ casting เรามีส่วนช่วยในการแบบช่วยเลือกจิ้มน้องๆ
เอ
ไม่
อจริงๆ
ได้เลือกจิ้ม
ช่วยจิ้มช่วย
ไม่ค่อย
ครับ
ไม่จิ้มจะเป็น
ครับจะมีวันนั้นถ้าเกิดที่ทุกคนเห็นก็คือเหมือนเราเอาช่วยน้องซ้อมบท
ใช่
ใช่
ต่างๆก่อนที่น้องจะเข้าไป cast กับทางพี่เมย์พี่เนครับ
นอกจากนี้แล้วนะความปังของเราสี่คนดังไกลไปถึงต่างแดนก็มีแฟนมง fan meet อีกหลายที่เลยใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่รับ
ใช่ครับ
มีอีกหลายเมืองเลยครับที่เดี๋ยวเราจะไปกันก็ใคร ตามไปก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
อีก บางประเทศที่อาจจะยังไม่ได้ออกมาก็อยาก
ยังไม่ได้
อืม
จะให้
ประกาศ
บรรยากาศ
ติดตามทาง
อยากให้ติดตามเพราะว่าจริงๆที่ทุกคนรู้ในนี้มันแค่ครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่ง
Your Official ครับ ใช่
ใช่
ของอีกอย่างของทั้งหมดเลยยังมีอีก
ใช่
อ๋อ
เยอะที่แบบว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็แบบว่าไม่ตื่นเต้นแล้วสิแบบออกนอกประเทศบ่อย
โอ้ยตื่น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่ดี
เต้น
เต้นครับผม
ตื่นเต้นอยู่ดีครับ
ครับ เอาจริง
ตื่นเต้นมาก
ตื่น
นะจริงๆเรา
เลย
เต้นทุกครั้งที่ได้ออกครับผม
ไปแค่
จริงผม
ประเทศเดียวเองเนาะ
ใช่ไปแค่ประเทศเดียวนี่เพิ่งไปประเทศเดียวเองตื่นเต้นสิคร
ใช่
ใชั
บ
เรา
่
รู้สึกว่าแต่ละประเทศน่าจะมีกิมมิคแล้วก็บรรยากาศที่แตกต่างกันออกไปครั่บ
ใช
ใช่
ขนาดแบบบินไปอุดรไปทำงานเรายังตื่นเต้นเลย
ใช่
เราคาดหวัง react กับแฟนๆต่างประเทศยังไงบ้าง
ไม่คาดหวังยังไง
ก็อยากให้
คาดหวัง
บ้างใช่ไหม
เขามีความสุขครับเราไปมอบความสุขให้เขาก็อยากให้เขามีความสุขแล้วก็รับพลังงานจากพวกเรากลับไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับเหมือน
ใช่อย่างที่ฟอบอกว่าอยากมอบความสุขให้กับพี่ๆทุกคนเพราะว่านี่เหมือนมันมีโอกาสน้อยมากที่เราจะได้ไปเจอกับพี่ๆ inter fan ต่างประเทศครับเพราะงั้นก็อยากทำให้เต็มที่แล้วก็อยากมอบความสุขให้กับทุกคนทุกคนครับ
ใช่
ครับ
ใช่ครับเหมือนอย่าง พี่ๆ inter fan เนาะทุกคนแบบอย่างบางคนเนี่ยก็มาหาเราถึงที่ประเทศไทยเลยเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ
เราเหมือนแบบว่าสลับกันบ้างแลก
เหมือนแลกกันบ้างแล้ว
แลกกันแลกกัน
กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ไปหา
ว่าแบบ
เราไปหาบ้าง
บ้างไปหาบ้าง
ใช่ครับผม
ครับผม ก็อยากจะให้ทุกคนแบบได้ความสุขกลับไปอย่างที่น้องฟอร์ดพูดครับผม
ใช่
และจากนี้นะคะเรามีผลงานอะไรอีกบ้างหรือว่าตอนนี้กำลังวุ่นอยู่การ on tour
โอ้เอาจริงๆไหมช่วงนี้ก็คือแบบ
ตอนนี้
รอติดตาม
งาน เราแน่นมากเลยครั่บแต่
ใช
ใช่
ว่าถ้าเกิดมีผลงานอะไรก็อยากให้ทุกคนรอติดตามทาง MIMIY ครับแล้วก็ account ส่วนตัวของพวกเราทั้ง4คนครับ
ใช่ครับ
มีอะไรที่พอ spoil ได้บ้างไหมคะตอนนี้
spoil บ้างไหม
ผมพวกเราเพิ่งโดนบอกอย่าพูดเพิ่งพูด <laughs> แต่ว่ารอติดตามดีกว่าครับแต่ว่ามีแน่นอนแต่รอติดตาม
<laughs> รอติดตามดีกว่า
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีแน่นอนครับ
ใช่ครับฝากด้วยนะ
ครับผม
ฝากเนาะ
อ่าให้ฝากให้ฝาก
ฝากน้องๆด้วยฝากพวกเราด้วยค่ะ
ครับผม
อ่าก็
โอเคครับผม
ก่อนอื่นก็ขอฝากรุ่นน้องของพวกเราด้วยนะครับกับ Wedding Plan The Series นะครับผมเห็นถึงความตั้งใจของน้องๆแล้วก็เวลามองเนี่ยผมรู้สึกผมเห็นตัวเองพวกเราในสมัยอดีตน้องๆก็เข้ากันไวมากแล้วก็มีความตั้งใจมากๆก็อยากจะฝาก น้องๆพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็ฝากพวกเราทั้ง4คนอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากด้วย
ครับผมแล้วก็ฝากMIMIY ด้วยนะครับผมว่าปีนี้จะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่เหมือนแบบว่าจะมีอะไรมาอีกอย่างเงี้ยครับก็ฝากด้วยแล้วก็
ครับผม
fan meeting ต่างประเทศของพวกเราทั้ง4คนก็ฝากด้วยนะครับเนาะได้ที่MIMIY Official ทุกช่องทางเลยนะครับหรือว่าจะเป็น account ส่วนตัวของพวกเราทั้ง4คนก็ได้ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากด้วยนะคร
ฝากด้วยนะครัับ
บ
แม่เขามาขายของ